เทคโนโลยีสารสนเทศและการติดต่อสื่อสารได้เชื่อมทุกภาคส่วนบนโลกเข้าไว้ด้วยกัน ทุกกิจกรรมมีการรับส่งข้อมูลจำนวนมหาศาลทั้งภายในและภายนอกองค์กร การมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากในการส่งผ่านข้อมูลให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พัฒนาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันนั้นเป็นไปอย่างก้าวกระโดด ทุกๆนาทีที่ผ่านไปหากเกิดความล่าช้าหรือติดขัดในส่วนใดส่วนหนึ่งแม้เพียงชั่วขณะ อาจทำให้องค์กรพลาดโอกาสทางธุรกิจที่สำคัญได้ เพื่อรองรับการขยายขอบเขตและเพิ่มศักยภาพให้แก่องค์กรหรือธุรกิจต่างๆได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไร้ขีดจำกัด การออกแบบโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้รองรับกับการใช้งานทั้งในปัจจุบันและครอบคลุมไปถึงอนาคตจึงถือเป็นภารกิจสำคัญของเรา ITNS คือผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบติดตั้งระบบโครงสร้างพื้นฐานเครือข่าย ไอ ที Network Solution และการบำรุงรักษาครบวงจร โดยขอบเขตการบริการแบ่งออกเป็น ระบบเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐาน ระบบรักษาความปลอดภัยทางคอมพิวเตอร์ ระบบควบคุมข้อมูล ระบบการติดต่อสื่อสารแบบครบวงจร ระบบเชื่อมต่อแบบไร้สาย ระบบบริหารจัดการเครือข่าย งานด้านการซ่อมแซมและบำรุงรักษาอุปกรณ์ ซึ่งบริการของเราได้สะท้อนถึงความเชี่ยวชาญของทีมวิศวกรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติงานในระดับสากล ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจ ผู้นำทางด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารระดับโลก ITNS สร้างสรรค์งานระบบที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของแต่ละองค์กร ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ หรือธุรกิจที่มีความซับซ้อนของเทคโนโลยี เพื่อผลักดันศักยภาพการแข่งขัน ให้ทุกธุรกิจมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ ส่งผลให้ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ITNS สามารถดำเนินการด้านระบบสื่อสาร และส่งมอบงานที่ยอมรับในวงกว้าง ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน อาทิ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่มีสาขาทั่วประเทศ และต้องการความปลอดภัยทางข้อมูลสูงสุด สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส สถานีโทรทัศน์ที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการออกอากาศทั่วประเทศ เอ็น เอ็กซ์ พี อุตสาหกรรมผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ขนาดใหญ่ที่ต้องการความต่อเนื่องในการดำเนินธุรกิจ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ จำนวนผู้ใช้งานเครือข่ายมากกว่า สองหมื่น คน ก้าวแรกสู่ความสำเร็จของบริษัท International Network System จำกัดมหาชน หรือ ITNS เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านบาท ดำเนินธุรกิจด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์เฉพาะด้าน ควบคุมและบริหารงานโดยคุณสมชายอ่วมกระทุ่ม ผู้มีประสบการณ์ในวงการ Network Infrastructure มากว่า ยี่สิบ ปี จึงส่งผลให้บริษัทเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทได้เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท และแปรสภาพเป็นบริษัทจำกัดมหาชน ในนาม บริษัท International Network System จำกัดมหาชน เพื่อนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ให้ก้าวทันความต้องการทางด้านเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง โดยปัจจุบันบริษัทตั้งและดำเนินการอยู่ที่ตึกช้าง ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจชั้นนำของกรุงเทพมหานคร ทำให้เรามีความพร้อมในการให้บริการลูกค้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เราไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาสร้างการเติบโต ทั้งเทคโนโลยีการเชื่อมโยงระบบแบบเดิม และขยายสู่ระบบเชื่อมโยงแห่งอนาคต อาทิ ข้อมูลบนระบบคลาวด์และซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน ที่จะช่วยสร้างความคล่องตัวในการขยายธุรกิจให้ครบวงจร ตั้งแต่ให้คำปรึกษา ออกแบบ จำหน่ายอุปกรณ์ ติดตั้ง ดูแลบำรุงรักษาระบบ บริการเช่าอุปกรณ์ และเช่าระบบเครือข่าย ITNS ได้สร้างมูลค่าทางธุรกิจ โดยการบริหารจัดการความสัมพันธ์อันดี ผ่านการบริการที่เป็นเลิศ กับกลุ่มลูกค้าที่มีอยู่เดิม ทั้งยังเข้าถึงลูกค้าใหม่ ด้วยวิธีทางการตลาดที่สร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดผลกำไรที่ยั่งยืน ตอบแทนไปยังทุกภาคส่วนในห่วงโซ่ธุรกิจของ ITNS อย่างเหมาะสมและเป็นธรรม รวมถึงส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยการลดใช้พลังงาน และรีไซเคิลอุปกรณ์ ไอ ที อย่างเป็นรูปธรรม บริษัท International Network System จำกัดมหาชน มีความเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มั่นคง และเราพร้อมยกระดับความสามารถของบุคลากรและองค์กรอย่างไม่สิ้นสุด คงไว้ซึ่งมาตรฐานคุณภาพ บริการ เพื่อตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า เรามุ่งมั่นก้าวสู่การเป็นหนึ่งในผู้นำด้านระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศ ระดับแนวหน้าของประเทศไทย บริษัท International Network System จำกัดมหาชน